สวัสดีครับมื้อนี้ก็เลิกงามยามดี เราก็ได้รอบเก็บขี้ยางครับ เอามาเก็บขี้ยางไปขายกัน มาเกะกันรวดเด้อ ว้านี่ อันนี้ต้น ต้นต้นท็อปครับต้นท็อป สิได้หลายกว่ามูแต่ต้นนี่แหละ แต่ยางมันที่ติดถ้วยไว้ผมอะไม่ได้แกะ เพีย ยางบ่สวยคือมูหรอก บ้านได้เป็นก้อนสวยโอ้ยเงี้ยนี่ก็ได้ ฮึบ ฮึบ ได้มาแล้วสามก้อนครับ อันนี้ ปลายปลายมัน โอเคครับ น้อยกว่าต้นก็เอา ใจผมก็อยากได้ จาก สองหนึ่งสามสามรถพุละ รถยูนะ แต่มันต้นน้อยต้นหน่อย ได้สองกระบุนละ